นี่ใคร
แม่แม่
นี่ใคร
แม่
แล้วนี่ใคร
แม่
แล้วนี่ใคร
แม่
แล้วนี่ใคร แล้วนี่ใคร แล้วนี่ใคร
แม่
แล้วนี่ใคร จนขี้เกียจพูดแล้วใช่ไหม
ใจ
คุณตาออกกำลังกายไงคะ ไหนคุณตาออกกำลังกายไงคะมาริน
ยี่ ห้า ดัด
อ่ะคุณตาออกกำลังกายใช่ไหมคะ อ่ะยังไงต่อทำไงต่อ
ยี่ ห้า ดัด ยิบ